เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
มาแล้วซุปเปอร์แวร์ศรีไทยไดเร็คเซลจัดรายการสินค้าลดราคาครั้งใหญ่ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งลดทั้งแถมวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียง สอง วันเท่านั้น ตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ศรีไทยไดเร็คเซลได้นำผลิตภัณฑ์ถ้วย ชาม เมรามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรานกเพนกวิน และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียง มาช็อปสินค้ากันอย่างจุใจ ทั้งลดทั้งแถม โอกาสดีในรอบปีมีครั้งเดียว พบกันที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึงเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียง สอง วันเท่านั้น อย่าลืม อย่าพลาด สินค้าดี มีคุณภาพ เมรามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซุปเปอร์แวร์ ตรานกเพนกวิน เท่านั้น
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ